นมัสการครับหลวงปู่
บัวเชิญบัว
นมัสการวันนี้ได้เดินทางมาที่ วัดป่าพุทธอุทยานประจำเลขความฝันหลวงปู่นะครับ นะครับ เป็นไงหลวงปู่งวดนี้ฝันหรือยังครับ
ก็ ยัง ฝันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เด้อหมวดนี้
ฝันไม่ค่อยชัด
อืมอืม แต่คิดว่าเขาไม่ให้ถ้าเขาไม่ให้ก็คือ เลขตัวเก่า เพราะมันเคยออกตามหลังตลอดเนาะ
ได้เลข ครับ
มันเคยออกตามหลังตลอดอืม
ออกตามหลังตลอดเนาะ
เลขตัวเก่ามันก็มาเยอะแค่ สามห้าสามหกแค่นั้นเอง อืม ก็ไม่มีเลขเยอะ ส่วนมากแต่มันจะให้เลขไม่ค่อยเยอะนะ แต่หมวดนี้ตามธรรมดานี่ออกปั๊บวันสองวันนี่เขาจะให้เลยแหละปัญหาน่ะ แต่นี่นี่จนบวงสรวงจนเสร็จแล้วยังไม่มีเลย
วันนั้นบวงสรวงอะไรอาจารย์ไม่ได้มาหลวงปู่
บวงสรวงปู่ศรีสตานาคราชตั้งแต่ทำซีใหม่ ยังไม่เคยบวงสรวงเลย ก็เลย บวงสรวงอาจารย์เพชรมาบวงสรวง
โอ้
อาจารย์สมเพชร
โอ้อาจารย์สมเพชรท่านเลยมาบวงสรวงโอ้เสียดายไม่ได้มา
นั่นแหละ นั่นแหละ แกก็ทำดีของแกอยู่ ทำดีมากแหละ
เสียดายติดงานอาจารย์
สุดยอดแหละ อืม
แล้วเลขบวงสรวงอาจารย์ได้ได้ได้เลขไหมวันนั้น
บวงสรวงได้เลขคล้ายๆไล่ตัวเก่านั่นแหละ
ครับ
สามตัวก็ หก
เลขบวงสรวง
หนึ่งห้า เลขบวงสรวงหกหนึ่งห้าตัวเก่า
ครับ
มันก็ไม่เชิงตัวเก่าหรอกหนึ่งห้ายังไม่มี
นี่เลข
แต่ว่ามันคล้ายๆกันนะนะ มันคล้ายกันกันหนึ่งหกหนึ่งห้าอะไรอย่างนี้ พอก็ผ่านไปไปแล้วหกหนึ่งหกศูนย์มันก็ผ่านไปแล้วนี่ หนึ่งห้าอาจจะมาหนึ่งห้าก็ได้ อ่า
ครับก็คือฝันก็ยังไม่ฝันไม่แม่นฝันยังไม่
ยังไม่ไม่แม่นเลยไม่ไม่ไม่ได้ให้อะไร ไปนอนอยู่พลานเพชรก็ยังไม่ได้ให้อะไรเลย สองคืนวันนั้นก็ยังไม่ได้ให้อะไรเลย
หลวงปู่ไปพลานเพชรบ่อยไหมวันนี้ไปวัด
ก็ไปตลอดแหละก็เดี๋ยวก็ไปเองวันนี้อาจจะไปนอนอยู่นู่นเลย
อ๋อ
อืม แต่สองสามวันก็ไปนอนอยู่นู่น สองสามวันไปนอนอยู่นี่สองสามวัน
ดู
สลับ
ไปสองที่เลยนะอาจารย์
อืม
เดี๋ยวงวดหน้าสงสัยจะต้องรอรอหลวงปู่ที่วัดป่าพลานเพชร
อ่า
เพื่อได้ไปเจอกัน
อืม
ที่นู่นเลยนะ
ทางมันไม่ค่อยดีอยู่นี่
ทางนี้ทางมาลำบากแล้วตอนนี้
อืม ยิ่งฝนตกตลอดช่วงนี้นี่โอ้ย ไม่ต้องพูดถึงในเรื่องทาง
ครับ
เละมากเลย
ทางมาลำบากมาก
ใครมาก็ก็ไม่อยากมาหรอกแต่รถปิกอัพก็ยังว่า อืม
อ่ะเดี๋ยวขอดูเลขหลวงปู่เลยเด้อนี่ เอฟ ซี ไม่ค่อยเยอะหลวงปู่พุทธอุทยานในท่านเออโค ฝากไว้ที่ ขาหลวงปู่จะได้เหยียบไว้เลย เลขเก่านะครับหลวงปู่ให้เลขเก่าตามเลขเก่าเพราะปกติออกเลขเก่าบ่อยนะครับ สามห้าสามหก เลขบวงสรวง ปู่ศรีตนาคราช หนึ่งหกห้าเอ้ยหนึ่งหกหนึ่งห้านะครับ หกหนึ่งห้า บวงสรวงได้แค่นี้ปู่
แค่นี้ตัวเดียวนี่แหละ
อ๋อ ตัวเดียวโดดโดนะครับแคปในจอ เอฟ ซี แคป
อืมชาร์มาหอยหือ
ครับ เอฟ ซี นะครับนี่เราก็สัมภาษณ์หลวงปู่แล้วนะครับ
นั่นไว้ตลอดที่บ้านคันโรงงาน
ในเลขเราก็ได้แล้วนะครับ
ยอมเลย
เลขนะครับ เลขวันนั้นมีการบวงสรวงนะครับ
ว่าตัว
บวงสรวงไหมคะ
ปู่สินตนาคราช
มี พระรามสวยจน
ปู่สัตตนาคราชใน เอฟ ซี
ใหญ่แหละมันนางรำ
นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูว่าบวงสรวง ปู่สิทสัตตนาคราชนะคือเป็นองค์ ที่ทาสีใหม่ท่านบอกว่ายังไม่ได้เคยบวงสรวงเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูนิดนึงครับ ครับนี่เด้อ เอฟ ซี นะครับ พี่ๆคุณผู้ชมนะครับสายพญานาคนะครับ ปู่สัตตนาคราชนี่นะครับองค์ องค์ที่บวงสรวงวันนั้นนะครับเปิดภูมิเปิด วันนั้นเห็นไหมครับนี่คือ เป็นการบวงสรวงแอดก็ไม่ได้มานะครับในส่วนตัวเลขแล้วก็ ที่ปู่ให้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นเลขเก่านะครับเดี๋ยวนี้คือ ปู่สัตตนาคราช ศรีสัตตนาคราชนะครับ เป็นองค์ใหญ่นะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ นกายะวาจาจิตตัง อหังวันทานาคา ปู่ศรีสัตตนาคราชนะครับลูกหลานขอพรขอโชคขอลาภเด้อ นะครับมาถ่ายทำก็ขอให้ลูกหลานมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่งมีสีสุขถูกเลขถูกหวยร่ำรวยเบอร์ นะครับร่ำรวย ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆนะครับ ก็ไม่ได้มาบวงสรวงฝนตกนะครับ เลขก็ที่ปู่เขียนให้เด้อ เอฟ ซี เมื่อกี้นี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็ ฝนตกเปียก เป็นองค์ดำนะครับ นะครับสาธุสาธุ ที่วัดป่าพุทธอุทยานนะครับ พอนะครับพอดวงเฮงถูกห้างวดซ้อนนะครับเพิ่งหลุดงวดเดียวนะครับ ไม่รู้มาหรือเปล่างวดนี้นะครับเพิ่งหลุดงวดที่แล้วนะครับ เข้ามาห้างวดซ้อนนะครับ ห้างวดติดนะครับจนเอาปัจจัยมาถวายหลวงปู่ทุกเดือนทุกงวดทุกงวดนะครับ งวดละสองรอบนะครับ นะครับนี่คือ ปู่ศรีสัตตนาคราชท่านให้มาจุดตรงนี้ได้ตลอดเลยครับสามตัวบ้างสองตัวบ้างทุกมาตลอดเลยนะครับ ก็คือปู่ท่านให้แม่นมากๆเลยนะครับ ก็เพิ่ง ทาสีเสร็จทาสีใหม่ก็เพิ่งบวงสรวงเมื่อ วันที่ยี่สิบที่ผ่านมานะครับ เอฟติดงานก็เลยไม่ได้มาเนาะ ก็ต้องขออภัยตัวเลขก็เขียนให้แล้วนะเมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวจะไปให้ดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจบคลิปนะครับ ไปดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูท้ายคลิปตัวเลขนะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในบริบทที่ อ่า วัดป่าพุทธอุทยานนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ด้านล่างก็จะเป็น แม่น้ำนะครับ หรือเป็นเขื่อนหรือเป็น ชลประทานนะครับ ชลประทานห้วยผู้สิงห์หรือเปล่านะครับ เป็นด้านล่างนะครับ จะเป็นแม่น้ำนะครับ ด้านล่างแม่น้ำผู้สิงห์นะครับ กว้างไกลมาก นี่ก็อยู่บนเขานะครับ สาธุสาธุ ไปเดี๋ยวเราไปดูเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ วัดนี้เป็นวัดป่านะครับ ป่าพุทธอุทยานมีป่า ต้นไม้ใหญ่ๆ บรรยากาศร่มรื่นเหมาะกับการปฏิบัตินะครับ อ่าหลวงปู่ท่านไม่เคยให้เลขเยอะนะครับ เลข
มาถ่ายรูปแล้วซื้ออันนี้มาดู
สับเอฟ
ใกล้ๆ
ซี สาธุสาธุนี่เด้อนะครับ เลขหลวงปู่สรุป สรุปมาเลขให้เลขเก่ามาก่อนนะครับเลขเก่าไปก่อน
รู้เลยสามศูนย์
เอฟ ซี นะครับ แคปหน้าจอไว้ดู แคปหน้าจอไว้ดูนะครับ สาธุสาธุนี่เด้อเลขหลวงปู่นะครับ นี่นะครับไม่เยอะครับ มีสามห้าสามหกนะครับสามห้าสามหกแล้วก็หกหนึ่งห้านะครับ หกหนึ่งห้านะครับสามตัวเลขบวงสรวงเปิดภูมิเมื่อวันที่ยี่สิบปู่
อืมที่สิบเก้า
วันที่สิบเก้านะเลขบวงสรวงวันที่สิบเก้านะครับ ก็เป็นห้าหกนะเลขพศสวยด้วยนะครับ ก็ลองกลับไปดูด้วยนะครับ หกหนึ่งห้าอาจจะเป็นห้าหนึ่งหก หรือหนึ่งหกห้าอะไรก็แล้วแต่ในจับดูนะครับเลขนี้ก็เลขชอบแอดชอบนะครับ เลขสวยนะครับ เลขปูก็อย่าลืม สามหกนะครับ เลขลงเลขปูปูเท่าทยานท่านให้ก็เราจับลงมาก็จะเป็นห้าหกเหมือนกันเด้อนะครับ ลองดูนะครับ ห้าหกกับสามสามจับลงมาเรียงมาได้นะครับ เป็นเลขตัวเก่า สาธุสาธุขอให้ลำลากันไป เฮงเฮงปังปังทุกคนทุกท่านเด้อสาธุขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ลางๆเป็นห้าเออ
นี่ห้าเห็นไหมนี่
ห้าไม่ชัด
ห้าไม่ชัด
ห้าเหมือนเป็น
ดูให้ดูอ่ะ
ห้าเหมือนเป็นพยางค์นะอ่าเหมือนเหมือนหัว
เออ เออ
เหมือนเป็นรูปคนเนาะ
เตห้าเลยแหละนี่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 
ห้าเลยปู่
เออนี่ห้านี่นี่ ห้าเลย
ปู่เห็นห้าอะไรนะ
ห้าห้า ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
อืม
โอ้นี่ปู่พระ
ดูให้ปูให้ดูอ่ะ
อืมมันก็ไม่ชัด ถ้าไม่ชัดอย่างนี้แสดงว่า
แน่นอนเลย
แน่นอนหลวงปู่ไม่
ถ้าสามห้านี่อาจจะมาสามห้าเลยนี่
โอ้โห
อืม
เลขหลวงปู่เลยก็ตรงเลย